พระคำคือชีวิต
FEBC Media Thailand ขอเชิญท่านรับฟังรายการ พระคัมภีร์ทางอากาศ ให้เสียงภาษาไทยโดยอาจารย์วิชัยโอดชงขัน
ชีวิตเริ่มต้นหนึ่งผาขาวเมื่อพบเวลาที่ยืดยาวเหมือนสีระบายบนความว่างเปล่าโอ้โห ชีวิตที่เปื้อนกลับจดจำไม่นึกความดีที่ได้ทำสีขาวแปดเปื้อนไปด้วยสีดำจากจุดเล็กๆในใจ ย้ำเตือนข้างในฉันไม่ใช่ คนดี แต่มีแค่เขาคนเดียว ที่มองผ่านข้ามความมืดดำเมื่อมองไปตรงสีขาวมากมายที่แสนกว้างใหญ่ อย่ายอมให้ความเลวร้ายทำลายสิ่งดีเมื่อมองไปตรงสีขาวมากมายฉันพร้อมก้าวไป ไม่ย้อนไปโทษตัวเองที่ผ่านมา บนหนทางเดินที่ยืดยาวฉันไม่ได้เป็นดังผาขาวแต่ฉันไม่มองที่ตรงสีดำ ฉันพร้อมจะเชื่อในส่วนดีถึงแม้บางทีก็ผิดพลั้งฉันพยายามจะเปลี่ยนแปลง จากจุดเล็กๆในใจ แม้ทำผิดไปยอมแก้ไข ตัวเอง มีคนพร้อมให้ อภัยแค่ยอมกลับใจจากจุดเดิม เมื่อมองไปตรงสีขาวมากมายที่แสนกว้างใหญ่ อย่ายอมให้ความเลวร้ายทำลายสิ่งดีเมื่อมองไปตรงสีขาวมากมายฉันพร้อมก้าวไป ไม่ย้อนไป โทษตัวเองที่ผ่านมา ฉันพร้อมจะเชื่อในส่วนดีถึงแม้บางทีก็ผิดพลั้งฉันพยายามจะเปลี่ยนแปลง
สวัสดีครับ รายการพระคัมภีร์ทางอากาศจะเสนอโดยผู้ประกาศข่าวประเสริฐ คุณผู้ฟังครับเราอ่านและศึกษาพระคริสตธรรมคัมภีร์ตอนนี้เป็นพระธรรมอพยพจากพันธสัญญาเดิมสำหรับคริสตชนก็จะเข้าใจเกี่ยวกับพระคริสตธรรมคัมภีร์ว่ามีสองภาคและก็กี่เล่มนะครับแต่สำหรับคุณผู้ฟังที่เพิ่งพบรายการนี้และท่านที่สนใจนี่ ขอเรียนให้ทราบนะครับว่าเราศึกษาพระคริสตธรรมคัมภีร์แบบอธิบายโดยมุ่งความหมายเป็นหลักไม่เน้นคณะนิกายความเชื่อใดนะครับ แล้วก็ศึกษาหาความหมาย แล้วก็เบื้องหลังต่างๆที่เรียกทางวิชาการว่าบริบท เราก็ได้แง่คิดมีมุมมองที่สำคัญก็คือ ยังทันสมัยคือว่าเหมาะสำหรับการใช้ชีวิตในปัจจุบันนี้นะครับอย่างเช่นศึกษาพระธรรมอพยพซึ่งก็เป็นเหตุการณ์หรือว่าบันทึกเรื่องราวเมื่อ สี่พัน ปีโดยประมาณนะครับผ่านมานาน ที่ผ่านมานี้ก็ยังทันสมัยแล้วก็นำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับนั่นคือประโยชน์ที่ได้รับนอกเหนือจากความรู้ที่ได้ไป ยิ่งกว่านั้นนะครับคุณผู้ฟังครับ ทางรายการก็ได้ เตรียมบทอธิบายอย่างเช่นบทอพยพนี่นะครับก็มีเกือบสองร้อยหน้านะส่งให้ท่านฟรีครับขนาดกระดาษก็ เอ สี่ ถ้าท่านชอบศิลปะ รักสวยรักงามนะครับก็ หาปกหรือว่าทำปกใส่แล้วก็เก็บสะสมเป็นสมบัติส่วนตัวมีค่าครับส่งให้ท่านฟรีไม่มีเงื่อนไขด้วยนะครับจะเป็นคริสตชนและท่านที่สนใจเพียงแต่แจ้งมาให้เราได้ทราบชื่อที่อยู่ก็แจ้งมานะครับถ้าจะกรุณาทีมงานก็ติชมแสดงความคิดเห็นมา ขอขอบคุณล่วงหน้านะครับ ส่งมา ที่รายการพระคัมภีร์ทางอากาศตู้ปน ยี่สิบสี่พระโขนงกรุงเทพหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ คุณผู้ฟังครับวันนี้ไม่มีจดหมายนะครับรอจดหมายจากคุณผู้ฟังเขียนมาสำหรับท่านที่เคยเขียนมานะครับ ไม่รู้ว่าเป็นอย่างไรครับ ช่วง นี้ ปัญหาสังคมปัญหาเศรษฐกิจทำให้เราต้องต้องปากกัดตีนถีบกันนะมี เรื่องที่ต้องรับผิดชอบ รู้สึกเห็นใจหลายคนนะครับที่เป็นหัวหน้าครอบครัว เราก็ถ้า กำลังหางาน ตอนนี้ก็คนตกงานกันเยอะนะครับก็ส่งใจและอธิษฐานเพื่อให้ได้งานแล้วก็ ที่สำคัญคือชีวิตครอบครัวนั้นให้เข้าใจแล้วก็มีความสงบสุขนะครับก็ขอพระเจ้าอวยพร ส่งข่าวให้ทราบด้วยนะครับ เรามาศึกษากันต่อนะครับพระธรรมอพยพวันนี้ก็จะเป็นบทที่สิบหก อพยพนี่มีสี่สิบบทนะครับที่ผ่านมาหนึ่งถึงสิบห้าต่อด้วยสิบหก บทที่สิบหกนี้ดูในพระคัมภีร์นะครับก็จะมีสามสิบเก้าข้อ บทนี้หัวเรื่องหลักคือคนอิสราเอล เดินทางมาถึงถิ่นทุรกันดารซีนพวกเขาบ่นเพราะว่าต้องการอาหาร พระเจ้าก็ส่งนกคุ่มแล้วก็มานามาให้ แล้วก็มานานี้ห้ามเก็บในวันสะบาโต วันสะบาโตนี่ก็เป็นวันพระของชาวยิว เก็บ รักษามานานะครับเก็บเอาไว้ได้เนี่ยหนึ่งโอเมอร์นะได้ปริมาณเท่านี้ก็พอ บทนี้มีข้อสังเกตครับคุณผู้ฟังครับคือเราได้ศึกษาประสบการณ์ของคนอิสราเอล หลังจากที่พวกเขาอพยพจากการเป็นทาสในอียิปต์แล้วก็ข้ามทะเลแดงมาถึงภูเขาซีนายถ้าศึกษานะครับจะมีประสบการณ์เจ็ดอย่าง ที่เหมือนกับประสบการณ์ชีวิตของคริสตชนคือคนอิสราเอลได้ร้องเพลงของโมเสสชื่นชมยินดีขอบคุณพระเจ้ากันใหญ่ต่อมาเดินทางเป็นเวลาสามวันไม่มีน้ำดื่มเลยครับและมาถึงตำบลหนึ่งที่เรียกว่ามารา มารานี่คือชื่อที่ตั้งทีหลังว่าแปลว่าขมนะครับน้ำขมนะดื่มไม่ได้อีกครับ แล้วก็เดินทางต่อไปถึงเอลิมซึ่งมีน้ำแล้วก็ต้นไม้ มี ผล จากต้นไม้ อุดมสมบูรณ์นะครับเอลิมนี้ก็เป็นภาพประสบการณ์ของคริสเตียนที่เกิดผล และพระเจ้าก็สัญญาที่จะนำเราไปยังสถานที่นี้ครับบทที่สิบหกนี้ก็มาถึงถิ่นทุรกันดารซีน ก็มีมานาและก็นกคุ่ม และเล็งถึงพระคริสต์เป็นอาหารแห่งชีวิตด้วยครับ คนอิสราเอลบ่นเพราะว่าพวกเขาไม่มีอาหารกิน ข้อหนึ่งถึงข้อสาม พวกเขายกไปจากเอลิม และในวันที่สิบห้าเดือนที่สองนับตั้งแต่เวลายกออกจากแผ่นดินอียิปต์ชุมนุมชนชาติอิสราเอลทั้งหมดก็มาถึงถิ่นทุรกันดารซีนซึ่งอยู่ระหว่างตำบลเอลิมกับภูเขาซีนายชุมนุมชนชาติอิสราเอลทั้งปวงก็พากันบ่นต่อว่าบ่นต่อโมเสสและอาโรนในถิ่นทุรกันดารคนอิสราเอลกล่าวแก่ท่านทั้งสองว่าพวกข้าพเจ้าตายเสียด้วยพระหัตถ์ของพระเจ้าตั้งแต่อยู่ในประเทศอียิปต์ขณะเมื่อนั่งอยู่ใกล้หม้อเนื้อและรับประทานอาหารอิ่มหนำจะดีกว่า นี่ท่านกลับนำพวกข้าพเจ้าออกมาในถิ่นทุรกันดารอย่างนี้เพื่อจะให้ชุมนุมชนทั้งหมดหิวตายเท่านั้นต่อว่าโมเสสคนอิสราเอลได้ออกจากอียิปต์มาได้เป็นเวลาสองเดือนครึ่ง สองเดือนครึ่งก็ประมาณเจ็ดสิบวันพวกเขาก็เริ่มบ่นเมื่อมาถึงทะเลแดงครับพวกเขาข้ามทะเลมานะแล้วก็ร้องเพลงของโมเสสร้องเพลงแห่งการไถ่ต่อมาไม่นานก็บ่นอีกพวกเขาต้องการการปลดปล่อยจากการเป็นทาสอียิปต์นะครับหลังจากนั้นพระเจ้าก็ช่วยโดยผ่านทางผู้นำโมเสส แล้วก็เดินทางมาถึงถิ่นทุรกันดารนะครับขาดน้ำ ขาดอาหารก็บ่นพวกเขาคิดถึง เนื้อในหม้อที่ต้มไม่อร่อยนะหรือ มีอาหารกินนะครับเนื้อนี่คงหมายถึงอาหารที่ทำให้สุขภาพแข็งแรงก็คิดถึงนะครับตรงนี้ ถ้าจะเปรียบนะครับก็มีหลายคนที่เชื่อศรัทธาในพระเจ้านะครับ รอดจากความบาปแต่ต้องกลับไปหาชีวิตเดิมนะครับคือทำบาป แล้วมัน สนุกดีเหมือนกัน <laughs> เป็นอย่างนี้นะครับเปรียบให้เห็นหลายคนก็พบเรื่องแบบนี้ครับสำหรับคริสเตียนเรียกว่าเป็นการทดลองพบกับการทดลองพระเจ้าประทานมานาและนกคุ่มพระเจ้าไม่ตั้งพระทัยให้คนของพระองค์อดอยากนะครับแผนการก็คือว่านำพวกเขาผ่านถิ่นทุรกันดาร และพระองค์สัญญาที่จะดูแลพวกเขาข้อสี่ถึงข้อเจ็ด และพระเจ้าได้ตรัสกับโมเสสว่าดูเถิดเราจะให้อาหารตกลงมาจากท้องฟ้าดุจฝนสำหรับพวกเจ้า ให้ประชาชนออกไปเก็บทุกวันพอกินเฉพาะวันหนึ่งวันหนึ่งเพื่อเราจะได้ลองใจว่าเขาจะปฏิบัติตามโอวาทของเราหรือไม่ในวันที่หกเมื่อเขาเตรียมของที่เก็บมา อาหารนั้นก็จะเพิ่มเป็นสองเท่าของที่เขาเก็บทุกวันโมเสสกับอาโรนจึงบอกชนชาติอิสราเอลทั้งปวงว่าในเวลาเย็นท่านทั้งหลายจะได้รู้ว่าพระเจ้าเป็นผู้ทรงนำพวกท่านออกจากประเทศอียิปต์ ในเวลาเช้าพวกท่านจะได้เห็นพระสิริแห่งพระเจ้า เพราะคำบ่นต่อว่าของพวกท่านต่อพระเจ้าทราบถึงพระองค์แล้วเราทั้งสองเป็นผู้ใดเล่าพวกท่านจึงมาบ่นต่อว่าเรา โมเสสและอาโรนถามประชาชนว่า ทำไมมาบ่นต่อว่าเรา เราก็เป็นเพียงมนุษย์ธรรมดาธรรมดา ไม่สามารถทำอะไรได้ครับ คือหรืออาหาร ก็หาให้ไม่ได้ ประทานให้เหมือนพระเจ้าประทานไม่ได้ครับพระเจ้านะครับได้ยินเสียงบ่นของท่านและท่านจะเห็นพระสิริของพระเจ้าคุณผู้ฟังครับทุกครั้งครับที่คนอิสราเอลบ่น พระสิริแห่งพระเจ้าก็ปรากฏขึ้น นี่บอกเราว่าพระเจ้าไม่ชอบคริสเตียนที่บ่นและจับผิดครับในโบสถ์นะฮะ ถ้าเต็มไปด้วยคริสเตียนที่บ่นก็น่าลำบากใจนะครับข้อแปด โมเสสกล่าวว่าในเวลาเย็นพระเจ้าจะประทานเนื้อให้ท่านรับประทานและในเวลาเช้าผู้ท่านจะมีอาหารรับประทานจนอิ่ม พระเจ้าทรงทราบคำบ่นของท่านต่อพระองค์เราทั้งสองนี้เป็นผู้ใดเล่าพวกท่านไม่ได้บ่นต่อว่าเราแต่ได้บ่นต่อว่าพระเจ้านี่เป็นบทเรียนครับคุณผู้ฟังครับเราต้องระวังเมื่อเราเริ่มบ่นนะครับ บ่นอะไรบ้างบ่นเรื่องนักเทศเทศอะไรก็ไม่รู้นะครับเพราะว่านักเทศก็ไม่ เป็นอย่างที่เราอยาก ให้เป็นหรือเป็นอย่างที่เรา ไม่ได้คิดเอาไว้ครับใช่หรือไม่ หรือเพราะว่านักเทศไม่ได้มาทักทายเรา ดูเหมือนว่าเราไม่สำคัญอย่างนั้นหรือครับ หรือว่า ไม่ได้มาเยี่ยมเราไม่ได้มาถาม เขาไม่ชอบ นะครับหรือไม่ชอบเพราะว่านักเทศสอนพระวจนะสอนพระวจนะของพระเจ้า ไม่ชอบสอนแบบนี้ และนักเทศเองครับก็บ่นด้วยนะ ผู้ฟังหรือว่าคริสตศาสนิกชนนี้ก็บ่นนักเทศนักเทศบางคนก็บ่นด้วยครับเรื่องนี้เป็นบทเรียนครับคุณผู้ฟังครับเราต้องระวังที่จะไม่บ่นต่อพระเจ้า นี่เป็นสิ่งที่พระองค์ไม่พอพระทัยครับ คือในด้านจิตวิทยาการบ่นนี้บอกถึง สภาพ ภายในใจครับซึ่งเป็นในด้านลบของคนคนนั้นนะครับ เขาเป็นความจริงนะในเรื่องของจิตใจเนี่ยเกี่ยวกับการบ่นข้อเก้าถึงข้อสิบสาม โมเสสจึงกล่าวแก่อาโรนว่าจงบอกชุมนุมชนชาติอิสราเอลทั้งปวงว่าเข้ามาใกล้พระเจ้า เพราะพระองค์ทรงสดับคำบ่นของท่านแล้วขณะที่อาโรนกล่าวแก่ชุมนุมชนอิสราเอลอยู่นั้นเขาทั้งหลายมองไปในไปทางถิ่นทุรกันดารก็เห็นพระสิริของพระเจ้าปรากฏอยู่ในเมฆ พระเจ้าตรัสกับโมเสสว่าเราได้ยินคำบ่นของชนชาติอิสราเอลแล้วจงกล่าวแก่เขาว่า ในเวลาโพล้เพล้พวกเจ้าจะได้กินเนื้อ ทั้งในเวลาเช้าจะได้เจ้าจะได้อาหารกินจนอิ่มแล้วเจ้าจะรู้ว่าเราคือพระเจ้าของพวกเจ้า ครั้งถึงเวลาเย็นฝูงนกคุ่มบินมาเต็มค่ายในเวลาเช้าก็มีน้ำค้างตกรอบค่ายที่พัก พระเจ้าไม่ได้ให้เพียงมานาเท่านั้นนะครับแต่ส่งนกคุ่มมาให้กับพวกเขาพวกเขาก็จับนกมากินกินมานาและนกคุ่ม เอามานานี่คืออะไรนะครับมามาดูกัน มานานี่เป็นอาหารหลักของคนอิสราเอลเมื่อตอนที่พวกเขาร่อนเร่พเนจร เพื่อไปแผ่นดินแห่งพันธสัญญานะครับ ร่อนเร่พเนจรอยู่ในถิ่นทุรกันดารมานาเนี่ยเป็นอาหารหลักครับ ข้อ สิบสี่ถึงสิบหก เมื่อน้ำค้างระเหยไปแล้วก็เห็นสิ่งหนึ่งเหมือนเกล็ดเล็กๆเท่าเม็ดน้ำค้างแข็งอยู่ที่พื้นดินในถิ่นทุรกันดารนั้น เมื่อชนชาติอิสราเอลเห็นจึงพูดกันว่านี่อะไรหนอ พวกเขาไม่ทราบว่าเป็นสิ่งใดโมเสสจึงบอกว่านี่แหละเป็นอาหารที่พระเจ้าประทานให้พวกท่านรับประทาน นี่เป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงบัญชาไว้ว่าให้ทุกคนเก็บเท่าที่พอรับประทานอิ่ม ให้เก็บคนละโอเมอร์ ตามจำนวนคนมากน้อยซึ่งพักอยู่ในเต็นท์ของตน คนอิสราเอลก็เก็บมานาเพียงพอสำหรับการกินเพียงวันเดียว ข้อ สิบเจ็ด สิบแปด ชนชาติอิสราเอลก็กระทำตามบางคนเก็บมากบางคนเก็บน้อยแต่เมื่อเขาใช้โอเมอร์ตวงคนที่เก็บได้มากก็ไม่มีเหลือและคนที่เก็บได้น้อยก็หาขาดไม่ทุกคนเก็บได้เท่าที่คนหนึ่งรับประทานพอดี คนละโมบนะครับก็ ถึงแม้จะเอาไปมากนะสุดท้ายก็ได้เท่ากับเท่ากันทุกคน เท่าที่เขาควรจะได้รับคือ กินพอดีครับ คำว่าพอดีนี่น่าสนใจพอดีสำหรับหลายคนอาจจะ มากเกินไปนะครับ คือไม่พอดีของแต่ละคนไม่เท่ากัน ข้อ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด โมเสสจึงสั่งว่าอย่าให้ผู้ใดเก็บเหลือไว้จนรุ่งเช้าแต่เขาไม่ได้เชื่อฟังโมเสส บางคนเก็บส่วนหนึ่งไว้จนรุ่งเช้าอาหารนั้นก็เน่าเป็นหนอนและบูดเหม็นโมเสสจึงโกรธคนเหล่านั้น เขาเก็บกันทุกๆเช้าเท่าที่คนหนึ่งรับประทานพอดีแต่พอแดดออกร้อนจัดแล้วอาหารนั้นก็ละลายไป คนยิวแต่ละคนครับตอนเช้าก็เก็บมานา นี่เป็นประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ ในด้านของจิตวิญญาณ มานานี่เล็งถึงองค์พระคริสต์ว่าเป็นอาหารแห่งชีวิต ในพระธรรมยอห์นบทที่หกข้อสามสิบสอง สามสิบห้าบอกว่าพระเยซูก็ตรัสกับเขาว่าเราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า ไม่ใช่โมเสสที่ให้อาหารจากสวรรค์นั้นแก่เขาแต่พระบิดาของเราประทานอาหารแท้ซึ่งมาจากสวรรค์ให้แก่ท่านทั้งหลายเพราะว่าอาหารของพระเจ้านั้นคือท่านที่ลงมาจากสวรรค์และประทานชีวิตให้แก่โลก เขาทั้งหลายจึงทูลพระองค์ว่า ท่านเจ้าข้าโปรดให้อาหารนั้นแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายเสมอไปเถิด พระเยซูตรัสกับเขาว่า เราเป็นอาหารแห่งชีวิต ผู้ที่มาหาเราจะไม่หิว และผู้ที่วางใจในเราจะไม่กระหายอีกเลย จากพระธรรมยอห์นบทที่หกข้อสามสิบสองถึงสามสิบห้า ข้อยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ อยู่มาเมื่อถึงวันที่หกเขาเก็บอาหารสองเท่าคือคนละสองโอเมอร์บรรดาหัวหน้าของชุมนุมชนจึงมารายงานต่อโมเสส โมเสสบอกเขาว่าพระเจ้าทรงบัญชาว่าพรุ่งนี้เป็นวันหยุดงานเป็นสะบาโตวันบริสุทธิ์ของพระเจ้าจะปิ้งอะไรก็ให้ปิ้งจะต้มอะไรก็ให้ต้มเสีย และส่วนที่เหลือทั้งหมดจงเก็บไว้จนถึงวันรุ่งขึ้น เมื่อเขาเก็บไว้จนถึงวันรุ่งขึ้นตามโมเสสสั่งอาหารนั้นก็ไม่ได้บูดเหม็นเป็นหนอนเลย พระเจ้าประทานให้ทีละวันทีละวัน ครับ แต่ก่อนที่จะถึงวันสะบาโต วันนั้นก็จะต้องเป็นวันหยุดนะครับเป็นวันบริสุทธิ์ของพระเจ้า พวกเขาต้องเก็บไว้ให้เพียงพอสำหรับสองวันมานาคือสิ่งที่บอกว่าพระคริสต์เป็นอาหารแห่งชีวิตซึ่งเสด็จลงมาจากสวรรค์เพื่อประทานพระองค์เองแก่โลกนี้พระองค์เป็นอาหารที่แท้คือเป็นผู้ให้ชีวิตแก่พวกเรานะครับ ในพระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่แปดข้อสี่เราพบว่าช่วงระยะเวลาสี่สิบปีที่คนอิสราเอลเดินทางอยู่ในถิ่นทุรกันดารนะครับ เท้าของพวกเขาไม่บวม สาเหตุหนึ่งของโรคเท้าบวมนะครับคือการขาดสารอาหาร นี่แสดงว่ามานานี้เป็นอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพนะครับ พระเจ้าประทานวันสะบาโตแก่คนอิสราเอล ข้อ ยี่สิ สิบห้า ยี่สิบหก โมเสสจึงบอกว่าวันนี้จงกินอาหารนั้น เพราะว่าวันนี้เป็นวันสะบาโตของพระเจ้าวันนี้ท่านจะไม่พบอาหารอย่างนั้นในทุ่งเลย จงเก็บหกวันแต่ในวันที่เจ็ดซึ่งเป็นสะบาโตจะไม่มีเลย พระเจ้าประทานวันสะบาโตแก่คนอิสราเอลก่อนที่จะมีหรือประทาน ธรรมบัญญัตินะครับ ผมข้ามไปข้อสามสิบเอ็ดครับ เหล่าวงวานของอิสราเอลเรียกชื่ออาหารนั้นว่ามานาเป็นเม็ดขาวเหมือนเมล็ดผักชีมีรสเหมือนขนมแผ่นผสมน้ำผึ้ง ผมก็อยากกินเหมือนกันนะครับ มานานี่เป็นอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการ ที่คนอิสราเอลต้องการ และเป็นอาหารที่น่าสนใจมากนะครับ แต่ มานานี่ก็ทำให้คนอิสราเอลบ่น ครับ กินทุกวันทุกวันนี้ก็บ่นเหมือนกันนะครับในพระธรรมกันดารวิถีบทที่สิบเอ็ดข้อสี่ข้อห้าเป็นการบันทึกเหตุการณ์ที่ช่วยให้เราเข้าใจมานาดีขึ้น ในพระธรรมกันดารวิถีบทที่สิบเอ็ดข้อสี่ข้อห้าบอกว่าคนที่ปะปนมากับเขาทั้งหลายเป็นคนละโมบมากทั้งคนอิสราเอลก็ร้องไห้คร่ำครวญอีกว่าผู้ใดจะให้เนื้อเรากินเราระลึกถึงปลาที่เราเคยกินในอียิปต์โดยไม่ต้องซื้อทั้งแตงกวาแตงโมกระเทียมกระเทียมจีนเออมีครับหอมใหญ่หัวกระเทียม นี่คือสิ่งที่คนที่ปะปนมาคิดถึงนะเมื่ออยู่ในถิ่นทุรกันดารไกลออกจากไปไกลออกจากอียิปต์นะครับก็คิดถึง ในกันดารวิถีบทที่สิบเอ็ดข้อหก บอกว่าบัดนี้จิตใจของเราก็เหี่ยวแห้งลงไม่มีอะไรให้เราดูเลยนอกจากมานานี้ พวกเขาบ่นว่ามีแต่มานาให้กินเท่านั้น มองอีกทีก็เห็นใจเหมือนกันนะครับกินมานาต้องสี่สิบปี ในข้อเจ็ดบอกว่ามานานั้นเหมือนเมล็ดผักชีสีเหมือนยางไม้ตะคร้ำมานามีรสชาติดี แต่ว่าพวกเขาไม่ต้องการ ข้อแปดบอกต่อว่าประชาชนก็เที่ยวออกไปเก็บ มาโม่หรือตำในครกแล้วก็ใส่และใส่หม้อต้มทำขนม รสของมานาเหมือนรสขนมคลุกน้ำมัน แสดงว่ามานานี่ใช้ปรุงได้หลายแบบคนที่มีหัวทางอาหารนะครับก็นะเอามาปรับเอามาเปลี่ยนแปรรูปนะทำอย่างอื่นได้แต่ว่านะครับคุณผู้ฟังครับคนอิสราเอลได้ดูหมิ่นอาหารสวรรค์ของพระเจ้าและก็บ่น พวกเขาเบื่อการกินมานาพวกเขาคิดถึงเนื้อในหม้อต้มในประเทศอียิปต์พวกเขาต้องการกลับไปยังที่ที่พวกเขาเคยเป็นทาสตอนนี้ปลดได้รับการปลดปล่อยมาแล้วนะครับก็อยากจะกลับไปเมื่อคิดถึงอาหาร และนี่เป็นบทเรียนครับคุณผู้ฟังครับเมื่อบางคนที่ได้กลับใจแล้ว และออกจาก การเป็นทาสในกรณีของอิสราเอลนี่คือออกจากอียิปต์แล้ว พวกเขาก็จะย้อนกลับไปเป็นครั้งคราว คริสเตียนบางคนนี่ต้องทำการตัดขาดจากชีวิตเดิมอย่างเด็ดขาดนะครับ เราไม่สามารถดำเนินชีวิตเหมือนกับที่เคยใช้ และขณะเดียวกันก็อยู่ในทางของพระเจ้าได้นะครับโดยเฉพาะการ รับใช้พระเจ้า จะมีสันติสุขในใจได้ยังไงครับต้องตัดขาดในกรณีอิสราเอลนี่ตัดขาดจากอียิปต์เราต้องดำเนินชีวิตโดยมานาที่แท้ซึ่งลงมาจากสวรรค์ นั่นคือองค์พระคริสต์ ข้อสามสิบสอง สามสิบสามโมเสสกล่าวว่าพระเจ้ามีรับสั่งว่าจงตวงมานาโอเมอร์หนึ่งเก็บไว้ตลอดชั่วชาติพันธุ์ของเจ้าเพื่อเขาทั้งหลายจะได้เห็นอาหารซึ่งเราเลี้ยงเจ้าในถิ่นทุรกันดารนี้เมื่อเรานำพวกเจ้าออกจากแผ่นดินอียิปต์ โมเสสบอกอาโรนว่า เอาไหลูกหนึ่งตวงมานาให้เต็มโอเมอร์หนึ่งเก็บไว้ต่อพระพักตร์พระเจ้าชั่วชาติพันธุ์ของท่านมีการเก็บมานาไว้ในไหหนึ่งในหีบพันธสัญญา ในหีบพันธพันธสัญญานะครับจะมีสามสิ่งนะครับคือหนึ่งไม้เท้าของอาโรนที่ออกดอกตูม สองไหที่ใส่มานา และสามบัญญัติสิบประการ บัญญัติบอกว่าพระคริสต์เท่านั้นที่รักษาบัญญัติได้พระองค์ทำให้บัญญัติสำเร็จเพื่อเรา มานาก็บอกว่าพระคริสต์สิ้นพระชนเพื่อเราพระองค์เป็นอาหารฝ่ายวิญญาณสำหรับเราส่วนไม้เท้าของอาโรนนี่ไม้เท้าอาโรนที่ออกดอกตูมบอกถึงการฟื้นคืนพระชนของพระคริสต์ เหนือหีบพันธสัญญาคือพระที่นั่งกรุณามีโลหิตประพรมครับพระคริสต์เท่านั้นสามารถสนองข้อเรียกร้องของพระเจ้าได้พระองค์เท่านั้นที่สามารถช่วยให้รอดได้และพระองค์สามารถช่วย ทุกคนได้เพราะว่าพระองค์ได้จ่ายแทนคือหลั่งโลหิตของพระองค์เองเพราะเหตุนี้ครับพระองค์สามารถประทานพระเมตตาแก่มนุษย์ที่เป็นคนผิดคนบาปได้ครับ ส่งมอบบทศึกษาให้ท่านฟรีครับเขียนจดหมายรับได้ที่รายการพระคัมภีร์ทางอากาศตู้ปนยี่สิบสี่พระโขนงกรุงเทพหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ วันนี้ขอพระเจ้าอวยพรสวัสดีครับ
สำนักพิมพ์หลายแห่ง พากันพิมพ์หนังสือ How to คู่มือสู่ความสำเร็จเยอะแยะมากมาย แต่อะไรกันล่ะที่เป็นความสำเร็จที่แท้จริง หากคุณยังไม่เข้าใจแผนการของพระเจ้าสำหรับโลกใบนี้
พบกับแผนการและความจริงที่ยิ่งใหญ่ของโลกและมวลมนุษยชาติ ผ่านบทเรียนพระคริสตธรรมคัมภีร์กับเรา เรียนง่าย ทางไปรษณีย์หรือแอปพลิเคชันก็ได้ โทรสอบถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์ แปด หก ห้า สอง สอง เก้า หก แปด แปด
แค่คน ที่ไร้ค่า เธออย่าคิดอะไร ขนาดนั้น อาจมีใครเคยทำให้ผิดหวัง ทำให้เธอ เป็นดังแค่เม็ดทราย
แต่ยังมีคนหนึ่งอยู่ตรงนี้ที่รักเธอมากกว่าสิ่งใด เพราะว่าเธอสำคัญกว่า ดวงดาวที่มากมายหมู่ดอกไม้สวยเท่าไรยังไม่เท่าหัวใจเธอในความรักที่ยิ่งใหญ่เธอมีค่าเลิศเลอโปรดรู้ว่ามีใครที่ยังรักเธอรักเธอด้วยชีวิต
ยัง มีพระองค์ ที่ทรงรักเธอไม่เปลี่ยนไป พระเยซูมองเธอมีความหมาย ทรงยอมตายยอมได้เพราะรักเธอ
และพระองค์ยังคอยอยู่ตรงนี้เฝ้ารอวันที่เธอเปิดใจ เพราะว่าเธอสำคัญกว่า ดวงดาวที่มากมายหมู่ดอกไม้สวยเท่าไรยังไม่เท่าหัวใจเธอในความรักที่ยิ่งใหญ่เธอมีค่าเลิศเลอเธอรู้ไหมพระเยซูทรงรักเธอรักเธอด้วยชีวิต เพราะว่าเธอสำคัญกว่า ดวงดาวที่มากมายหมู่ดอกไม้สวยเท่าไรยังไม่เท่าหัวใจเธอในความรักที่ยิ่งใหญ่จะมีค่าเลิศเลอโปรดรู้ว่ามีใครที่ยังรักเธอเพราะว่าเธอสำคัญกว่าดวงดาวที่มากมายหมู่ดอกไม้สวยเท่าไรยังไม่เท่าหัวใจเธอในความรักที่ยิ่งใหญ่เธอมีค่าเลิศเลอเเธอรู้ไหมพระเยซูทรงรักเธอ รักเธอด้วยชีวิต